เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับมิวอั้งยี่นั่นเองนะครับผมมาแล้วฮะกับเซิร์ฟเวอร์รีวิวครั้งแรกเปิด S1 นะครับวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวจัดแจกหนักนั่นเองทุกคนครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ MuOrigin อั้งยี่เนี่ยเปิด S1 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเอง เข้ามาก็จะเจอกิจกรรมคาน่าจะเป็นไฮไลท์ในเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคนนี่มีกล่องต่างๆไปอัปเกรดเข้ามาใหม่แล้วก็แจกของแน่นโคตรเลย มีพวกเครื่องประดับมีกล่องเกี่ยวกับ อันนี้น่าจะเป็นของสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะของแลกกิจกรรมในคานะครับ กล่องสวยมากนะครับ มีพวกตาสัตว์คีมีพวกหุ่นแห่งฟื้นสติ มีของแฟชั่นแจกมาให้ด้วยตัวนี้ฟรีนะครับผม ของจะแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้นั่นมากๆ แล้วก็จะมีของแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดแจกให้เราฟรีด้วยนะครับ โอ้โห มูลค่าประสบการณ์แจกมา 250 ครับ แล้วก็มีเซตสัตว์ขี่เซตพูดนะครับ เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์นี้แจกสัตว์ขี่ออฟแม็กเลยทุกคนดูดูดซับแบบ 9.0 น่ะ แจกมาจัดเต็มแล้วก็เซตพูดนะครับจำนวน 8 ออฟออฟ 2% มีเล่นแร่8ธาตุมี lucky critical ด้วยมูลค่าประสบการณ์แจกมา 250 เซิร์ฟนี้มีฟังก์ชันตาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ มีพวกของอัปเกรดหุ่นแห่งฟื้นสตินะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ก็แจกมาให้เราเป็นออฟสีทอง 2% ด้วยนะครับ จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวนะครับ มีเหรียญข้าม quest แล้วก็มีปีกระดับ 12 จะแจกมาฟรี โอ้โห จัดเต็มมากๆ เดี๋ยวดูซิว่าเพชรได้เงินไหลเซิร์ฟนี้เท่าไหร่ครับ เพชรได้เงินไหลเซิร์ฟนี้ 1 นาทีได้รับ 30,000 นะทุกคน ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มา มีอย่างอื่นอะไรอีกบ้างนะครับ ก่อนอื่นแล้วเนี่ยขออนุญาตกดใช้งานเหรียญข้าม quest กันก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะปั้นตัวไปพร้อมกันเลยกับคุณผู้ชมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โอ้โห ผลไม้จะแจกมาให้เรา 40 ลูกครับทุกคนฮะ 1 ลูก 500 status นะเพราะฉะนั้นแล้ว รออยู่ใยเล่านะฮะ กินผลไม้นะครับผม แล้วก็มุกข้ามประสบการณ์ไปแบบเติมๆเลย เพราะว่าเราจะใส่ของแฟชั่นอัปเกรดมาใหม่ เดี๋ยวลองเกิดใหม่ดูนะ ก่อนที่เราจะเกิดใหม่ อย่าลืมนะครับ กินพวก magic crystal วิญญาณดาวอะไรพวกนี้ด้วย ความสำเร็จชื่อเสียงเขาก็จะแจกมาให้เราฟรีเบื้องต้นนะครับ ใส่ได้เลยนะสามผลึกวิญญาณอะไรต่างๆ ก็แจกให้เราฟรีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเกิดใหม่ดูฮะทุกคน เมื่อกี้ผมกิน magic crystal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรเอ่ย ได้ถึงคลาส10เลเวลเลเวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้น่าจะเลเวล70 ครับนี่เราสามารถกินผลไม้ได้เลยนะครับผม 40 ลูกนะฮะก็เหลือๆแล้วนะ มาครับผมจะใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นด้วยนะครับทุกคนฮะอ่าฮะเรียบร้อยครับ อันนี้อะไรเอ่ยเขาบอกว่าเป็นไอเทมสำหรับแลกนะ แล้วก็พวกไอเทมเลื่อนขั้นเฮ้ยอันนี้อะไรฮะสวยมากเลยคริสตัลอ๋อ ใช้เป็นเลื่อนขั้นเฮ้ยอย่างเท่อะเฮ้ยรูปโคตรเท่เลยทุกคนดูโอ้โหคริสตัลลบรูนะครับผมคริสตัลไฟนะฮะคริสตัลนะครับเรียกเป็นคริสตัลอันนี้เป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้นอันนี้เป็นของแลกต่างๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปทีละอย่างละกันนะครับใส่พูดแรกเริ่มต้นก่อนเนาะใส่ไปฮะทุกคนนี่จัดแจกมาให้เรา4ตัวเมื่อกี้ผมกดเข้าประจำการไป1อันนี้เป็นสัตว์ขี่แจกออฟแม็กนะเซิร์ฟนี้จัดแจกสัตว์ขี่ออฟแม็กเลย full นะครับ เข้ามาปั้นตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบ10ล้านได้นะครับฟรีๆเลยนะครั้งแรกนะครับนี่ใส่สัตว์ขี่ไปอันนี้เป็นปีกแฟชั่นแจกมาใหม่ด้วยจัดไปฮะโอ้โหของใหม่ๆเนี่ยจัดให้เราด้วยนะครับ รออยู่ใยนะครับเรานี่ใส่แฟชั่นอยู่แล้วนะทุกคนครับปีกดราก้อนบอลใหม่อัปเกรดด้วยนี่มีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นแจกมาให้เราฟรีเป็นระดับขั้น 14 บวก 10 ไล่ล่า 10 นะครับตัวนี้มีออฟเกี่ยวกับธาตุเนี่ยแร่แปรธาตุบวกมา 2% นะครับแล้วก็จะมีออฟเขียว 2% นะครับน่าจะ8ออฟได้นะตัวนี้ฟรี จัดไปฮะอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาให้เรา6ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เนาะใส่ให้ครบเลยฮะนี่จัดไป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 นี่ ดาบคู่นะครับผมเล่นเป็นอาชีพนักดาบนะครับวันนี้ที่เข้ามารีวิวใส่ของแบบเพลินมากคุณผู้ชมเห็นผมตั้งตัวไหมกดแบบใช้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวมากนะครับนี่ชุดแฟชั่นเขาแจกมาจำนวน50ชิ้นนะก็คือสามารถตีบวกได้แบบ full เลยนะครับนี่โอ้โหยิ่งบวกยิ่ง BP เพิ่มขึ้นแบบพุ่งกระฉูดเลยนะครับชุดเนี่ยเขาแจกมาจำนวน4ชุดชุด50ชิ้นก็มีชุด10ชิ้นก็มีนะครับให้เราใช้งานหลากหลายนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่แจกหนัก มากๆเลยนะครับตามสไตล์เซิร์ฟแนวจัดแจกหนักจัดเต็มนะฮะ ครบ full BP อยู่ที่6ล้านนะครับผม6ล้านเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่พูดอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแต่งตัวครบจริงๆเนี่ยปั้นตัวละครครั้งแรกเซิร์ฟนี้การันตีเลยว่ามี 7-8 ล้านได้เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าจัดเต็มมากๆแล้วนะ แม่เซิร์ฟแนวนี้อลังการงานสร้างจริงๆเดี๋ยวเรามาดูของจะแจกฟรีครั้งแรกในกิจกรรมคามีอะไรบ้างนะครับแจกมาเพิ่มเติมเป็นกล่องเลื่อนขั้นสกี20นะฮะกล่องอัปเกรดอุปกรณ์อีก20นะครับซึ่งแต่ละกล่องเปิดมาได้รับ 90,000 บวกๆนะฮะโอ้โห แล้วก็แจกปีกแฟชั่นในตำนานมาด้วยตัวนี้ฮะเมื่อก่อนเนี่ยปีกนี้แบบโคตรฮิตมากเลยครับทุกคนตัวนี้เขาก็แจกให้นะครับย้อนรอยกันซะหน่อยนึงนะครับนี่แจกมาหลากหลายนะครับเป็นปีกพิเศษด้วยนะครับ BP ขึ้นแบบพุ่งกระฉุดหลักหมื่นนะฮะใส่แต่ละปีกนะบวก SP มาค่อนข้างแน่นนะครับยังแถมเครื่องประดับมาให้เราฟรีด้วยนะโอ้โหใส่ใจรายละเอียดนะครับเรียบร้อยใส่ครบเซตเรียบร้อยนะทุกคนส่วนรายละเอียดกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเทศกาล login นะครับเทศกาล login เนี่ยได้รับเป็นพวกของอัปเกรดตัวมุกคาบประสบการณ์นะครับปีกแฟชั่นต่างๆนะฮะแล้วก็ เกี่ยวกับพวกตาพวกอัปเกรดของเลื่อนขั้นแจกมาค่อนข้างเยอะนะเนี่ยส่วนกิจกรรมราชาเติมเงินโอ้โห กิจกรรมราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยแจกมาของ rare แบบยังคุ้มอ่ะอันนี้เป็นเพชรนะทุกคนดู 2,000 ล้านนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ off 5นะฮะ เล่นแร่แปรธาตุ 6.0 นะครับแล้วก็ตัวสัตว์ขี่นะครับ 4% นะฮะเล่นแร่แปรธาตุโอ้โหเดี๋ยวมีดูดซับธรรมชาติเข้ามาด้วยโอ้โหเดี๋ยวอัตรา critical ธรรมชาติ 13% นะฮะก็ใครที่เติมเงินเนี่ยได้รับของคุ้มแน่นอนครับตามที่ให้ผมให้ดูเลยทุกคนดูอย่างแน่นนะฮะส่วนราชาสายฟรีก็จะ drop ลงมานะครับจะเป็นพวกสัตว์ขี่นะฮะอุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ drop นะสัตว์ขี่กับพวกภูตไม่ drop นะครับนี่พวกเครื่องประดับเซตถ้วยนะฮะแล้วก็เป็นของเลื่อนขั้นกับตัวกล่องอัปเกรดตาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับส่วนโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวหรือว่าราชาใช้จ่ายจะได้รับเป็นพวกเพชรนะเฮ้ยก็ได้อยู่นะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวโอ้โหมีเพชรอีกแล้วนะครับแสดงว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยใช้เพชรเยอะ <laughs> อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับแจกมาในโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะขั้น40 off สีทอง full นะ off 5นะครับเป็นของเซต2แล้วก็จะมีสัตว์ขี่เซตเติมครั้งเดียวด้วยพิเศษนะครับตัวนี้ก็เฮ้ยไม่ธรรมดานะแสธาตุ4นะครับผม เซตเสียธาตุ 4% นะฮะแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินรายวันนะครับได้รับเป็นทองแท่งได้รับเป็นไม่ใช่ทองแท่งได้รับเป็นโกเป็นเพชรนะครับเป็นพวกของแฟชั่นนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่นะแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับโอ้โห ได้ยันครับทุกคนดูยัน19พิเศษ off 5 ST บวกมา 90% นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะคือยันตัวนี้ผมบอกเลยว่าใส่ไปเนี่ย BP หรือว่าพลังรบเนี่ยขึ้นแบบน่ากลัวแน่นะครับ ถ้าบวก SP มาขนาดนี้ผมบอกเลยว่าพุ่งแน่นะครับตอนนี้ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์เลยในโปรโมชั่นเติมเงินสะสมในเซิร์ฟนี้นะแล้วก็มีพวกกล่องเซตทูเนาะเป็น step นะครับขั้น30นะฮะแล้วก็ปีกแฟชั่นนะครับของร้านขั้นต่างๆของแฟชั่นเซตเครื่องประดับเซตถ้วยมีบัตรรายเดือนนะครับมีแฟชั่นสจีมีปีกอาวุธแฟชั่นอะไรพวกนี้นะฮะข้างล่างก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะครับได้รับประมาณนี้เลยนะจ๊ะโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ เติมเงินสะสมแรกอันนี้นะ ผมก็งงนะครับอันนี้เป็นเติมเงินสะสมแรก นะครับนี่เป็นสัตว์คงสัตว์ขี่แต้มเติมเงินเอามาแลกของได้แฟชั่นแรกเฮ้ยอันนี้ แฟชั่นฟาร์มนะเนี่ยเหยียดแค่ ปล่อยแฟชั่นสัตว์ขี่ฟาร์มด้วยนะครับนี่ดูอันนี้คือน่าจะฟาร์มนะอันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นฟาร์มนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เดาๆน่าจะเป็นฟาร์มนะครับข้างล่างก็จะเป็นแฟชั่นกิจกรรมนะครับนี่แลกเป็นพวกอาวุธแฟชั่น มีตัวใหม่ปะอาวุธแฟชั่นแบบหลากหลายอะ แฟชั่นของฟาร์มนี่ไงอันนี้ก็ฟาร์มนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าฟาร์มหรือเปล่า นี่ครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายฟรีสายฟาร์มเนี่ยก็แลกได้เนี่ยเห็นไหมผลไม้จะเต็มมาก นะครับข้างล่างเป็นแลกพูดเซตนะฮะพูดเซตเนี่ยจะมีแบบพูด VIP กับทั่วไปนะก็คือเซต2กับเซตฟาร์ม ไล่ step ไปนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่พวกยันเหมือนกันนะครับ option แตกต่างนะน่าจะ op 2 op 5อะไรประมาณนี้ยันเหมือนกันนะครับยันเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าเด็ด มีค่า SP แน่นเจาะธาตุด้วยนะจ๊ะเจาะธาตุด้วย 17% op 5ยังโหดรูปแบบรูปอะไรเนี่ย รูปหมูด้วยรูปหมูด้วยดีนะไม่ตีบวกให้นะครับ คือกระโดดยิงอ่ะโหดกระโดดยิงอ่ะอันนี้เป็นตาสัตว์ขี่มอบของขวัญกิจกรรมราชารับของขวัญยันกงล้อหมุนนะครับสุ่มได้รับเฮ้ยเดี๋ยวกงล้อหมุนสุ่มได้รับของแฟชั่นเยอะขนาดนี้ได้เลย
ส่วนป้อง
<laughs> ยังปั่นฮะโอ้โหเดี๋ยวกงล้อหมุนของแฟชั่นแจกมันแน่นมากทุกคนดู แจกปีกเป็นพวกสัตว์ขี่เป็นพวกเฮ้ยเดี๋ยวนะมูค่าประสบการณ์ก็มีเหรอกงล้อหมุนโคตรไฮไลท์อ่ะเซิร์ฟเนี้ยนะครับทุกคนดูโอ้โหเดี๋ยวนะขอชมร้านค้าหน่อยมีอะไรบ้างร้านค้าก็เฮ้ยเดี๋ยวนะ ร้านค้าผมว่าแล้วขายพวกรอยเท้านะครับเซิร์ฟนี้ถึงได้แจกเพชรเยอะไงแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับเนี่ยคือซื้อพวกฉายาอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีพวก Magic Crystal ด้วยนะครับแล้วก็ของตีบวก item นะครับอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นนะครับนี่มีพวกโกขายด้วยนั่นเองนะครับส่วนฟังก์ชันสังเคราะห์เซิร์ฟนี้ก็จะมีด้วยฉีกออกมาให้เราแลกอีกต่างหากหนึ่งนะครับซึ่งของหาได้น่าจะจากอีเวนต์แล้วก็จากบอส monster ต่างๆนะครับมีทั้งแลกปีกรอยเท้าเครื่องประดับฉายาต่างนะครับให้เราร่วมสนุกกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นเองนะจ๊ะหลากหลายกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์นี้มิวอั้งยี่นะครับกิจกรรมไลฟ์แชร์ต่างติดตามได้ข้างล่าง description หรือว่าเพจตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้ไปติดตามนั่นเองนะฮะส่วนของ drop monster นะครับถ้าเซิร์ฟแนวนี้เนี่ยผมไม่อยากจะเดาเลยว่ามันเยอะไหมนะ <laughs> ของ drop monster นะครับ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เวอร์นะของ drop monster ในระดับที่แบบฟาร์มได้เลยโอเคเลยกลางๆนะครับของ drop ก็ของแรกนั่นแหละเป็นอีเวนต์ของแรกต่างๆเห็นไหม แลกกิจกรรมในคาบ้างเก็บผสมผสานในสังเคราะห์อะไรอย่างงี้นะครับอัปเกรดตัวละครนะฮะตามสไตล์นะครับส่วนแร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีบอสให้เราร่วมสนุกหรือเปล่า โอ้โห อย่าถามว่ามีหรือเปล่าต้องบอกว่าอย่างงี้ตีไหวไหมนะมีนะครับ โอเคประมาณนั้นผมเซิร์ฟเวอร์มิวอังยี่ออริจินนะครับเซิร์ฟ1เปิดใหม่นะครับจัดให้แล้วคลิปรีวิว MU-Origin ประจำสัปดาห์นะฮะใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปนะครับที่สำคัญคือท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจาก channel ผมด้วยมีเกมอะไรเปิดใหม่มี Origin อะไรเปิดใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ